อ่ะมาต่อกันที่เทคนิค vibrato หรือการเทคนิคการสั่นสายนะใน อี พี สองนะครับอ่าใน อี พี นี้ก็จะเพิ่มความ advance หรือความขั้นสูงมากขึ้นนะครับอ่าเมื่อเราได้จาก อี พี แรกไปแล้วนะครับอ่าถ้าใครยังไม่ดู อี พี แรกแนะนำให้ดูก่อน เพราะว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับอ่าเมื่อเราได้ อี พี แรกแล้วอ่าใน อี พี นี้ เราจะเพิ่มไปกับการดันสายครับอ่าอย่างเช่นการดันสายนี้ อ่าเทคนิคคือ เหมือนเดิมแต่เราเพิ่มการดันสายไปก่อน สมมติเราดันหนึ่งเสียง G ไป A อ่าแล้วเราก็จะสั่นอย่างนี้อ่าหรือเรียกว่าการขยี้สายเนี่ยตัวเนี้ย จะทำให้มีสำเนียงที่ไพเราะมากเวลาเราดันสายนะครับ พอพอเราดันไปถึงสมมติจาก G ดันไปหนึ่งเสียงไปเป็นโน้ต A แล้วให้เราหย่อนลงมาครึ่งเสียงครับแล้วดันกลับไปเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเป็นโน้ตนี้ แล้วเราก็เหมือนเดิมบีบคลายบีบคลายให้สัมพันธ์กันกับแรงกับการสั่นสายนะ มือขวาบล็อกไว้สายที่ไม่ต้องการ และใส่จังหวะเหมือนเดิมสัดส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งหรือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่งอ่าเป็นสามพยางค์หรือ หนึ่งและสองและสาม อ่าหรือ อย่างนี้นะครับลักษณะเดียวกัน ดันลงมั่ง เห็นไหมแล้วก็ พอดันถึงโน้ตแล้วหนึ่งเสียงเราก็หย่อนลงครึ่งเสียง แล้วก็กลับไป ไปเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับอ่าและ อีกอย่างหนึ่ง อ่า tremolo arm อ่าหรือ ไขคันโยกคันโยกอ่าคันโยกนี้อ่าก็สามารถทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของสายหรือ vibrato technique ได้นะครับ อ่าเราจะถ้าถ้าใครเป็นของ Floyd Rose อ่าเป็นหย่องลอยอ่าก็สามารถดันขึ้นให้เสียงสูงขึ้นได้แต่ของผมอ่า setup สปริงตึงหน่อยหย่องจะแบนเลยจะสามารถหย่อนลงได้อย่างเดียวนะครับจะเป็นอย่างนี้ อ่าทีนี้เราก็เลือกโน้ตเราจะหย่อนลงกี่เสียงหรือเราจะดันขึ้นกี่เสียงนะครับแต่ของผมอ่ายกตัวอย่างดันขึ้นไม่ได้นะครับของใครเป็น Floyd Rose หรือเป็นหย่องลอยนิดนึงก็สามารถดัน ยกออกไปทางนี้ได้ก็ฝึกได้นะครับสมมติอ่ะครึ่งเสียงครับ อ่าใส่สัดส่วนเหมือนเดิม อ่าหรือ หนึ่งเสียง อ่าแล้วก็ต้องจำน้ำหนักอ่าจำน้ำหนักการกดจำแรงตึงของสปริงหลังอ่าที่ดึงไว้ด้วยนะครับผม อ่า อ่าต่อไปอ่าเสียงครึ่ง อ่าแต่ตรงเนี้ย เป็นเทคนิคคือเมื่อกี้คือชี้ให้เห็นถึงว่าเราสามารถแยกเสียงได้แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเล่น tremolo arm เนี่ยเราจะไม่ได้มองขนาดนั้นเราจะมองแค่ว่าครึ่งเสียงหรือ ค่อนเสียงยังไม่ถึงครึ่งเสียงแล้ว เป็นสำเนียงอย่างอย่างเช่น อ่าหรือทำให้มัน smooth ที่สุดอ่ะค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆโยกลงหรือเทคนิค tremolo arm นะครับก็คือ เราจับหลวมๆนะใช้ใช้นิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยประคองหลวมๆแล้วเวลาเราแล้วเราก็กดกดมันให้ให้มันไม่อยู่ในช่วงที่มันหลวมอ่ะกดมันปั๊บพอมันถึงจุดที่มันจะกดลงแล้วให้ให้เราโยกมือเบาๆมันก็ทำให้สายมันสั่นเบาๆแต่ไม่ถึงกับเสียงหย่อน ไม่ใช่โยกงี้ แต่แค่ เห็นไหมแค่ขยับข้อมือนิดนึง ก็จะมีสำเนียงบางอย่างเกิดขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนเจ๋งๆของผมต่อไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนส่วนตัวก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาเรียนกันได้นะครับผมขอบคุณครับ